โอเคครับ ไม่เห็น พี่ไม่เห็น แล้วพี่เล่นยังไงอะ
ไหน
บัง ดูนะครับ
อ๋อ
ดู เล่นนะครับ
พี่ชอบนาคอสใช่ไหม
พี่ชอบฟาร์ม ป่า
โอ้โหแอบเลยนะ
โดนแย่งฟาร์มว่ะ ทำไมต้องมาโดนแย่งฟาร์มด้วยวะไม่เข้าใจเลย
อ่ะความป่า
ไปตัวแรกเลย นาคอส ไงนาคอสโหดไหม
ก็โหดนะ แล้วพี่บอยลองฆ่าสักตัวเลย
เดี๋ยวดิใจเย็น ฟาร์มก่อน ทางนู้นอะไรฟาร์มวะ ดวง ดวงอยู่ข้างบนเหรอ เอาป้อมก่อน
ตีป้อมมันให้แตก
ดูวิธีการดัก ซุ่ม ให้มันมาก่อน
แอบไหนอ่ะ อยากขึ้น
ไม่มาเอาเว้ย ไปเอาบัฟอ่ะ
โอ้โหแมวมากี่ ถ่ายติดแมวไว้ด้วย
ไอ้ลักกี้เห็นไหม
นั่นน่ะตายอะ
อี
โดนแย่งฟาร์มมันเนี่ย
นี่มาเร็ว น้องพ่อยมาเร็วน้องพ่อย น้องพ่อยมาเร็ว
3 นาทีแล้วตายถ่ายไป
มาเร็ว
3 นาที
เอาทีละ ไปโอ จะเกิดได้ไงวะแย่งฟาร์ม
โอ้โหนะครับตอนนี้ พี่บอยไม่โจรยิงป้อมเขานะครับ
ยังตามเหรอไม่ตาม
เอายิงเลย
มานะเราไม่มีนะครับตามไม่ได้ นี่อะไรวะ
โอ้ยยิงเลยเลือดมันเหลือน้อยกว่าพี่บอย
พี่หาบ้าฟาง
โอ้โหสัตว์เลี้ยงตาม มันแอบในหญ้าหนึ่งตัว
แล้วไม่มีมานา
มีแต่เพื่อนมาแย่ง
ใช่แย่งฟาร์ม คนตีนี่ใหม่ไอ้นะแล้วก็ report ฝาก report ตอนนี้ด้วยนะครับ
ยิงยิงฆ่าสักตัวนึงก็ได้แล้วนี่
ไม่ได้ ต้องหนี
เฉพาะเดินลุม มาเร็วมาเร็วมันเกือบตายหรือว่าเพื่อนมันมาช่วย แต่ว่าฆ่าหนึ่งแล้วนะ
เราแบก ไวกว่าไง
พี่บอย
มีสเต็ป
ระวังตาย
ตาย
เอานึกว่าจะตาย
แล้วก็ต้องกลับไปเติมเลือดอยู่ดีอะ
ไม่ตายสักตาหนึ่งเดียว
นี่
ไม่ตายสักหนึ่งตา
ปานุ่น ไปกันป้อมเนี่ย ให้เขาบวกกันไป ป้อมล่างให้แตก 1 2
อย่าแพ้นะ ไปยิงป้อมมันเลย มันจะมาโจมตีป้อม
วะ มันเกือบไป
พี่บอยให้มันโจมตีป้อมเรา
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ดวงไอ้ดวง
ไป ต้องไปโจมตีป้อมเล็กมันก่อนให้หมดเลยแล้วก็ไปโจมตีป้อมใหญ่มา ก่อนที่มันจะมาโจมตีป้อมเรา
ไม่อยู่ไอ้ดวงไปไหนวะ
โจมเลยป้อมนั้นก็ได้ อย่าฆ่าคนก่อนดิ
โอ้ยเยอะว่ะ ตายเลยว่ะ แข็งสัตว์เลย ฟาร์มก็โดนแย่ง
โอ้โหธานอส
ไม่ทันหรอ
สังหารสองเหรอครับ
ไอ้ไวชิบหายเลย ไวชิบหายเลย เดี๋ยวขอฟาร์มมันใจเย็น ต้องออกรุนดูเลือดแล้วนะ